ข่าววันนี้เรือชนบ้านพัง 3 หลัง วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณตี 1 เกิดเหตุเรือลากจูง เรือบรรทุกแผ่นยิปซัมเฉี่ยวชนบ้านเรือนประชาชนบริเวณตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทำให้บ้านเรือนพังเสียหายจมลงไปในน้ำ3หลัง ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ พบบ้านไม้ทั้ง3หลัง สภาพพังเสียหายล้มเอียงไปในน้ำเสาไฟหักโค่นบ้านที่โดนเรือชนทั้ง3หลัง คือบ้านเลขที่ 27 เป็นบ้านของนางอัมพาอายุ 86 ปี และบ้านเลขที่ 27/1 เป็นบ้านของนายไพรัตน์อายุ 66 ปี และบ้านเลขที่ 27/2 เป็นบ้านของนางสาวสมพรอายุ 68 ปี เจ้าของบ้านต้องนำเรือลงไปปีน เข้าไปในบ้านขนของเพื่อขึ้นมาพักอาศัยอยู่บนฝั่ง สอบถามนางสาวสายพินอายุ 66 ปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 27/2 เล่าว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงเรือวิ่งผ่าน แล้วก็บ้านก็เกิดเสียงดัง หันไปดูเห็นประกายไฟช็อต ตอนนั้นตกใจมาก รีบเรียกพี่สาวกับหลานให้หนีออกมาจากห้อง ซึ่งตอนนั้นไม่สามารถหนีออกจากห้องได้ ต้องปีนออกมาทางหน้าต่าง โดยเรียกน้องที่อาศัยอยู่ข้างบ้านมารับ และที่ทำใจยากมาก คือบ้านเพิ่งซ่อมไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ที่ผ่านมาโดยเปลี่ยนเสาใหม่หมดไปประมาณ 300,000 บาท และบ้านที่อยู่ข้างหน้าก็ซ่อมแซมทั้งหลังหมดไป 2 ล้านบาท แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้เลย เพราะบ้านพังและจมน้ำซึ่งตนได้ไปแจ้งความเอาผิดกับคนขับเรือแล้ว คนขับเรือก็มีอาการปกติ บอกว่าคันเร่งเรือค้าง ซึ่งเป็นเรือเหล็ก ขนส่งสินค้าตนไม่แน่ใจว่ามากันกี่ลำนายไพรัตน์อายุ 66 ปี อยู่บ้านเลขที่ 27/1 กล่าวว่าช่วงเกิดเหตุตนหลับอยู่ ได้ยินเสียงดังแต่ไม่ทราบเสียงอะไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนลุกขึ้นมา เห็นน้ำท่วมเต็มจนถึงหน้าอก ตอนนั้นหาทางออกไม่ได้เพราะมองอะไรไม่เห็น จึงออกมาทางหน้าต่างและหลบไปอยู่ข้างบ้านเพราะกลัวไฟช็อต หลังออกมาพบว่าเรือเหล็กขนาดใหญ่ได้พุ่งชนบ้านพังไปทั้งหลัง ที่บ้านอยู่กัน2คนและไม่ได้รับบาดเจ็บ สอบถามคนขับเรือก็บอกว่าพวงมาลัยขัดข้อง ถามว่าหลับในไหมเขาก็บอกว่าไม่ บ้านผมเพิ่งทำมาใหม่หมดไป2ล้านกว่าบาท หากรวมข้าวของในบ้านด้วย ก็ไม่ทราบว่ามูลค่าจะเท่าไหร่ และบ้านของผมอยู่ด้านหน้าเสียหายเยอะสุดนายสาครอายุ 30 ปี คนขับเรือ เป็นคนจังหวัดอยุธยาเล่าว่าขับเรือลากจูง เรือบรรทุกแผ่นยิปซัมน้ำหนักประมาณ 5,000 ตัน มาจากบางปะอิน จะนำไปส่งที่บางนากรุงเทพ ไม่ได้เมาและไม่ได้หลับใน แต่สาเหตุเกิดจากพวงมาลัยขัดข้อง และกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแรง เวลาประมาณ 11 นาฬิกาผอ.กรมเจ้าท่านนทบุรี พร้อมด้วยคณะ การไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้ตรวจสอบความเสียหาย พูดคุยกับเจ้าของบ้านและจะดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหาย พร้อมตรวจสอบสภาพเรือเพื่อหาสาเหตุต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ